สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ใช้ชีวิตเป็นชาวไร่ชาวสวนเลี้ยงสัตว์ปลูกผักผลไม้ขายแล้วได้เงินกันด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้เราจะปลูกผักผลไม้อะไรกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปลองกันเลยจ้า เอ้าคุณลุง <laughs> คุณลุงนอนมาเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วนะไม่กินข้าวกินปลาเหรอ
โอ้ยคุณลุงตรงนะครับ <laughs> สายแล้วนะ
<laughs> เอ้ยพี่เคนหลับสนิทเลยอะ
โอ้ดูดิดูดไปด้วยอะ <laughs> น่ารักเชียวอุ้ยแล้วคุณลุงคนนู้นละอ้อมมาดูทางนี้ดิ
ฮะคนนี้เหรอ เขากำลังดีดกีตาร์ไง
โอ้ว้าวนี่ฝีมือระดับเทพเลยนะเนี่ย
อ๋อสนุกอยู่คนเดียว <laughs> ไอเล่นด้วยเล่นด้วย
เฮ้ยเราสนุกด้วยดิ <laughs> อ่าท่าเต้นอะไรของอ้อมเนี่ยไปดีกว่า <laughs> รับไม่ได้
อาท่าดีใจ <laughs> เฮ้ยพี่เคนไปรดน้ำมาดิ
เฮ้ยอันนี้มันใช้ไม่ได้ของประดับฉากเฉยๆ
อ๋อ มันรดไม่ได้จริงๆเหรอ ห้องน้ำ
เฮ้ยสุขาอ่ากำลังปวดเลยประตูเปิดไม่ออก
ประตูมันล็อก <laughs> และนี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราเตรียมมาที่จะปลูกกันเนาะโอ้เยอะแยะเลยอะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาปลูกพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราพาทัวร์ชมนะคะ พวกสัตว์ต่างๆที่เราเลี้ยงไว้ในฟาร์มนี้ก่อนนะ
ไหนไปดูซิมีตัวอะไรบ้าง
เฮ้ย คุณคาวบอย
โอ้โหยังหล่ออ่ะ
เฮ้ย อย่างเท่อะดูดิ
คาบฟางเลยนะเนี่ย
<laughs> โอเค เรามาดูเจ้าแกะน้อยกันก่อนเนาะโอ้พี่เคนดูดิ น่ารักอะ
อุ้ยแกะมีเขาด้วยอ้อมอุ้ยอย่างเท่อะ
มันเป็นตัวผู้กับตัวเมียมั้ง
เนาะ
เอ้ย มีอุนจิด้วย
อีเอาไปเก็บมาทำไมอ่ะ
<laughs> ไป มีครีด้วย
โชกโปกับอ้อมเดี๋ยวอ่ะ
<laughs>
ปามาทำไมโอ้โหติดพิษเลย
เฮ้ยเขาให้ปลาเล่นกันพี่เคน
อี อ้าวเฮ้ยอ้อม
<laughs> เออเออ เออเดี๋ยวกัน
มีคนไม่พอใจ
เดี๋ยวกัน แกควิด
เฮ้ยแกควิดได้ด้วยเหรอ
โห เดี๋ยวก่อน แกฟาร์มเนี้ยทำไมมันโหดจุง
โอ้ยดุเกินไปแล้วเนี่ยอ้อมอุ้ยแย่แล้ว
แต่ลองกินดิ ให้มันกินผักดิ เฮ้ย มันก็ยังควิดอยู่อ่ะ
โอ้ยนี่ขนาดจะรักกันยังจะขวิดอยู่เลย
เฮ้ย
<laughs> ไปดีกว่าอ้อมอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย ไปถ้าจะอยู่ไม่ได้พี่เคนเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
แกะฟาร์มนี้มันดุจุง
อุ้ยทำไมต้องขวิดเราด้วยเนี่ย
เฮ้ย มันควิดแต่เขาอ่ะเฮ้ย
อุ้ยดูดิออกลูกแล้ว
มันออกลูกแล้ว น่ารักอะพี่เคนดูลูกมันดิ
อุ้ยตัวนิดเดียวเองอะน่ารักจุง
เฮ้ย เรามาตัดขนแกะดีเปล่า
ได้เลยตัดเลยตัดเลย
โอเค เดี๋ยวเขาขอตัดขนแกะก่อนเนาะ ก็ตัดได้ปกตินะเอ้า
เนาะน่ารักเชียว
ทำไมไปขวิดตัวเล็กอ่ะ
โอ้ยน่าสงสารนะไม่น่าแกล้งน้องเลย
<laughs> อ๋อ ดูดิ คาวบอยหญิงพี่เคน
อุ้ยคนนี้ก็สวยนะเนี่ย
ใช่ คนนี้น่ารักมากเลย <laughs> โอเคค่ะ เรามาดูวัวกันบ้างดีกว่าเนาะ ก้องเก้งก้องเก้งตื่นได้แล้ว ได้เวลารีดนมแล้ว
<laughs> โอ้ยดูดิน่ารักเชียวมี
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะอ้อมคุ้นๆนะเนี่ย
พี่เคน ตัวเนี้ยเหรอเขาเรียกว่าควายหรือว่ากระบือ
เอ้ยหน้าตาเหมือนใครบางคนเลย
อ๋อ หน้าตาเหมือนพี่เคนใช่ป่ะ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่แล้วพี่เคอาจจะหล่อ นี่เลยอันนี้วัวกระทิงแน่ๆเลย
เอ้ยใช่วัวกระทิงเหรอ
ขี่ได้ด้วย ไปเลยยี่ห้า
เฮ้ย ท่าทางมันดุเนี่ยพี่เคน
โอ้เขาไม่ยอมเดินอะ
เฮ้ย เป็นของพี่เคนแล้วนะ
ถ้าทางจะง่วงนะเนี่ยขี้เศร้า
<laughs> โอเค ทางนี้ก็จะเป็นวัวนมนะคะ เอ้ยขนยาวอ่ะ
เฮ้ย ทรงผมอะไรอ้อมมีกรรไกรไหมเห็นแล้วคันไม่คันมือ
<laughs> เฮ้ย แล้วมันมองเห็นอ่ะ ไม่เห็นลูกตามันเลยอ่ะ
หน้าจงจานจุงเบย
<laughs> พวกนี้มันกินหวีดเนาะ เดี๋ยวเราต้องเอาหวีดให้มันกินนะเออ
อ่าเดี๋ยวสต็อป
เอ้ย งู
เอ้ยงูตัวเบ้อเริ่มเลยจะกินน้องหมูแล้ว
เอ้ยงูมันจะฉกลูกวัวพี่เคน
อ้าวนึกว่าลูกหมู
เฮ้ยนี่มันลูกวัวชัดๆเลย
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
อะ
เออนี่แน่นี่ปลาเลยนี่นี่
อะไรเนี่ยเอ้ ยเออเหม็นขี้ <laughs> โอ้ยเหม็นน่ะเหม็นน่ะ
<laughs> โอ้โอ้โอ้ เล่นของสกปรก
เฮ้ยนี่คือหนึ่งในหลายๆต้นนะที่เราจะต้องปลูกกันในวันนี้
โอ้โหต้นไม้ก็ยังสวยอะอ้อมดูดิ
เฮ้ยนี่มันยังน้อยไปจริงๆเรามีเยอะแยะกว่านี้
ฮะจริงเหรอ
เราต้องหาพื้นที่ในการเพาะปลูกเอ้ย
เอ้ยอ้อมไปจ้องหน้าพวกเดียวกันทำไม
พี่เคนไอตัวนี้มันตามพี่เคนออกมา
เอ้ยแย่ทาไม่ได้ไปกันดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณลุงเลี้ยงหมูอยู่เหรอคะโอ้หมูน่ารักจุง
โอ้ดูดิคุณหมูมีตั้งหลายลายแน่
เฮ้ยพี่เคนหมูมันนอนด้วยนะ
อุ้ยรักกันแล้วรักกันแล้ว
หมูมันกลิ้งได้ด้วยอ้าวงูกัดงูกัดงูชก
อ้า แย่แล้วงูมาเต็มเลยโอ้ยนี่มันป่าของจริงเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเราเลี้ยงหมาไว้ไม่ใช่หรอเดี๋ยวให้หมามากัดงูดีกว่า
โอ้แต่ตอนนี้งูจะกัดเราแล้ว
เออเออ
<laughs> ไปแล้วอ้อมโกยแล้วอ้ามาอีก้แล้ว
เอ ย เอ้ยวัวกระทิงก็จะมาขวิดเขา
โอ้โห ไม่น่ารอดเลยฟาร์มนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย
อะไรเนี่ย มันวัวของพี่เคนไม่ใช่หรอ
ฉี่เลยนี่เนี่ย ไม่ใช่แล้วเอ้ยนี่เนี่ย
เอ้ยมันเป็นของพี่เคนน่ะ
เอ้ยมันวิ่งไปขวิดอ้อมเองนะเนี่ยไม่ใช่พี่เคนนะ
เอ้ยพี่เคนน่ะเลี้ยงวัวไงให้ดุเนี่ยเอ้
ดูมันอ้อมมันแหละ
ยดูดิพี่เคนเขาเกือบตายเลยอะอะไรของพี่เคนเนี่ยจะได้ไปปลูกผักผลไม้กันไหมเนี่ย
เดี๋ยวตายก่อนพอดี
นี่ไงน้องหมาเอ้ยน้องหมาช่วยพี่ด้วย
มาน้องหมาช่วยหน่อย
อันนี้เราเลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัวเนาะอุ้ยมีลูกหมาด้วยอ่ะ
โอ้ยมีบ้านหมาด้วย
เฮ้ยมันออกลูกมาแล้ว
อาจื๋ย อ้าวบ้านหมาพังเลยอ่ะ
มันชอบเล่นบ้านมัน
อ่าเดี๋ยวก่อนบ้านไม่ได้ไม่เล่นอย่างนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวต้องวางสูงๆดีกว่าพี่เคนสั่งหมาพี่เคนให้ไปกัดงูหน่อยดิฟาร์มเนี้ยหมาที่เนี่ยมันจะช่วยปกป้องเจ้าของนะ
<laughs> น้องหมามาเดี๋ยวไปไฟกับน้องงูกันดีกว่า ฮ่าลุยเลยพร้อมบวกพร้อมบวก
เขาบอกว่าหมาที่ฟาร์มเนี้ยเห็นงูไม่ได้นะต้องวิ่งเข้าไปกัดมันเลยนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
กระทิงฟาร์มนี้ก็เห็นคนไม่ได้นะ
พี่เคนมันไปทีดิกระทิงตัวเนี้ย
นี่ไง ปักไว้ข้างบนเลยอ้อมนี่แค่นี้น้องหมาก็กัดไม่ได้แล้ว
อ๋อเขาไปดูไก่เขาดีกว่า
โอ้ยทำไมวุ่นวายขนาดนี้
อุ้ยเจ้าไก่น้อยกุ๊ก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 เฮ้ยน่ารักอ่ะสาวน้อยเลี้ยงไก่
โอ้ยดูดิเขากำลังให้อาหารไก่เลยเหรอเนี่ย
เขากำลังหว่านเมล็ดให้อาหารไก่อยู่พอดีเลยแต่ว่าเราจะลองเลี้ยงไก่ดูเนาะเฮ้ยมันเป็นแม่ไก่พันธุ์ปะเนี่ยแม่ไก่จ๋าเฮ้ยเอาไข่ให้หน่อยนะเฮ้ยน่ารักอ่ะ
ข้างๆลูกไก่อันนี้น่ารักเชียว
เอ้ยดูมันกระพือปีกดิเฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
<laughs> เฮ้ยอ้อมข้างๆจะออกไข่แล้วเนี่ยไปแล้ว
เอ้ยมันจะขันหรือเปล่า
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอ้ยตัวไหนจะฟักไข่ให้เราเอ้ยฟักแล้วอ๋อมาเป็นคอกเลย
โอ้มาแล้วโอ้ <laughs> ทำไมมาเป็นกองเลย
มาทั้งรังเลย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เดี๋ยวมันก็จะเกิดมาเป็นลูกเจี๊ยบรอแป๊บนึงเดี๋ยวลูกเจี๊ยบก็จะคลอดแล้ว
ฮะฟักได้จริงด้วยเหรอ
ฟักไข่ได้
ว้าวสุดยอด
รอแป๊บนึงนะเขาอยากได้อีกคอกนึงอ่ะอีกรังนึง โอ้ยมาอีกแล้ว
มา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 แล้วอุ้ยสองคอกเลย
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบจิ๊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 บ
เฮ้ยอ้ำตัวนี้มันดุกดิกแล้ว
เอ้ยมันเริ่มดุกดิกดุกดิกแล้วไข่อ่ะพี่เคนกลายเป็นลูกเจี๊ยบแล้วอ่ะ
โอ้โห ออกมาแล้วอุ้ยตัวเหลืองเลย
เฮ้ยน่ารักดีอ่ะ
ลูกเจี๊ยบตัวนิดเดียวเอง
เอ้ยมันเหมือนของจริงเลยอ่ะพี่เคนดูนี่
เนาะอุ้ยดูดิน่ารักแท้อ้วนตุ๊บปุ๊กเลย
เฮ้ยมันทำดีเนาะ เราจะเลี้ยงลูกเจี๊ยบให้กลายเป็นแม่ไก่
โอ้โหว้าว
โอเคได้แม่ไก่พันมาหนึ่งตัวละแล้วก็เจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้เดี๋ยวมันก็โต รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็โตแล้วพี่เคน
ไปทางนั้นไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าในฟาร์มนี้มีอีกหลายอย่างเลยนะเนี่ย
อ๋อระวังวัวกระทิงนะ
จะออกมาแล้ว
<laughs> อุ้ยดูดิคนนี้เขารีบมาให้อาหารไก่ใหญ่เลย
ไปอ้าววัวกระทิงอยู่นี่รีบไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยไปดีกว่า
มามาแล้ว
มันมาขวิดเขาอีกแล้วอ่ะ
ตามพี่เคนอีกแล้ว
ก็มันเป็นของพี่เคนน่ะ
มันจะขวิดพี่เคนช่วยด้วย
มันไม่ได้ขวิดพี่เคนเป็นของพี่เคน
อ๋อ
อ๋อ <laughs> เอาจริงๆเนี่ยมันจะขวิดเขาเนี่ย
ไม่ค่อยเชื่อใจเลย เอาเฮ้ย แล้วไปทำใส่มันทำไม
<laughs> เอาอุนจิปลาใส่เลย
เดี๋ยวมันก็โกรธหรอก
<laughs> ไปแล้วพี่เคนไปปลูกผักผลไม้กันดีกว่า
ไปเดี๋ยวเวลาปลูกผักทำฟาร์มกันแล้ว
เอาไอ้ตัวนั้นมาทำไมอ่ะ
อุ้ยมีรถด้วยเหรอ
ใช่มีรถไถนาด้วยนะ
โอ้โหเอ้ามันจะสตาร์ทติดไหมเนี่ยรุ่นไหนเนี่ย
รุ่นทรานซิสเตอร์
โอ้โหนี่ที่นั่ง first class นั่งข้างล่างเลย
เอ้ ยมันขวิดเขา
เดี๋ยวอ้อม ขับดีๆสงสารคนข้างหลังบ้าง
<laughs> เดี๋ยวเราต้องไปพรวนดินกันก่อน
โอ้โห
โอเคติดเครื่องมือก่อน
นี่มันปั่นหัวพี่เคนไปเลยอย่างนี้
โอเคค่ะเราสามารถใช้เจ้าเครื่องแทรกเตอร์นี้นะคะสามารถไถพื้นได้เป็นการพรวนดินเนาะ โอ้สุดยอด
ว้าวสะดวกจุงอ้าวเฮ้ย ไม่ใช่รถบัส
พี่เคนเอามันไปหน่อยดิ
ชนซะวัวกระเด็นเลยมามาน้องวัวมามากับพี่เคนดีกว่านี่อย่าไปยุ่งคนนู้นเลย
เอ้ย เอ้ย
กระเด็นเลย
อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเขาจะไถดินนะเนี่ยพี่เคนโอเคเราประกอบเครื่องกันต่อดีกว่านอกจากมีการไถดินแล้วเนี่ยเราก็ยังจะต้องรดน้ำพรวนดินด้วยนะคะ
โอ้มีรถน้ำอัตโนมัติด้วยเหรอ
ใช่แล้วมีแบบว่ารดพรวนดินแล้วก็รดน้ำอัตโนมัติด้วยนะ
สุดยอด
นี่ไงเราจะทำการรดน้ำมันก่อนนะคะแล้วค่อยปลูกผักผลไม้ทีหลังเนาะ
โอ้โหดีจังเลยอ่ะไม่ต้องมานั่งทำเองเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องมานั่งแบบว่าทำหลุมทำบ่อน้ำนี่นะ
อุ้ยจำแมว
เรียบร้อยรดน้ำทั่วแล้ว
เดี๋ยว จะชนกันทำไมเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มันอะไรกับเขานักหนาเนี่ย เฮ้ย
สงสารลูกพี่เคนมั่งโอ้โหกระเด็นเลย
มันโกรธอะไรเขานักหนาเนี่ยเดี๋ยวเขาย้ายที่ก่อน โอเคค่ะประกอบร่างใหม่ออกมาเป็นเครื่องหว่านเมล็ดพันธุ์ค่ะ
โอ้เมล็ดพันธุ์ก็หว่านได้ด้วยเหรอ
หว่านได้แต่ว่าต้องใส่เมล็ดเข้าไปก่อนนะ
โอ้ สุดยอด
โอเคค่ะแล้วนี่ก็คือเมล็ดผักผลไม้ทั้งหมดนะคะที่เราจะปลูกในวันนี้เราจะเออเอออีกแล้วมันมาอีกแล้วพี่เคนช่วยเขาด้วย
คู่แข่งกันเลยไงเนี่ย
แล้วเขาจะได้ทำงานของเขาไหมเนี่ย โอเครีบหยิบเมล็ดพันธุ์ออกมาก่อนเนาะโอ้เยอะแยะเลยอะวันนี้ที่เราจะปลูกกันอะแล้วก็เจ้าผักผลไม้เนี่ยที่เราปลูกนะคะเราสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาไปขายได้ในตลาดนะคะก็จะขายได้เงินมาด้วยนะเอาล่ะเราจะเอาเมล็ดพันธุ์ค่ะใส่เข้าไปในรถแบบนี้ค่ะบรรจุกระสุนเต็มกำลัง
เดี๋ยวที่หวานมาเล่นไม่ใช่ปืน
โอเคเราทำกันหว่านเมล็ดกันเลยนะคะ
โอ้โหไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเป็นไงใช้แค่เมล็ดเดียวด้วยนะ
โอ้สุดยอด หาจริงดิอุ้ยอะไรจะคุ้มขนาดนั้นน่ะ
เป็นการประหยัดไปในตัวนะ
ว้าวเจ๋มแมว
โอเคเดี๋ยวที่เหลือนะคะเราก็จะปลูกให้หมดเลยเนาะแล้วเราค่อยมาเก็บเกี่ยวกันอีกรอบนะคะก็เดี๋ยวเรานะคะจะค่อยๆปลูกกันไปก่อนเนาะเพราะว่าผักผลไม้ที่เราปลูกนะคะเพื่อที่จะเอาไปขายเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายมากมายสายพันธุ์เลยนะคะแต่ว่าปลูกกันไม่หวัดไม่ไหวเลยเนาะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะกว่ามันจะโตด้วยนะคะเอาล่ะเราก็จะต้องใส่เมล็ดเข้าไปเพิ่มค่ะเราจะลองปลูกแบบอื่นดูเนาะ
โอ้ต่อไปปลูกอะไรอ่ะ
ก็จะเป็นข้าวโพด
โอ้ว้าวมีข้าวโพดด้วยป๊อปคอร์น
ยังยังไม่เป็นป๊อปคอร์นเป็นแค่ข้าวโพดสด
เฮ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้ว
มาเป็นฝักเลยนะ เดี๋ยวโรยเมล็ดก่อน
โอ้ดูดิสะดวกจังเลยเนาะไม่ต้องมานั่งหว่านทีละแปลงอ่ะ
แต่ว่าบางอันเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยตรงแถวสักเท่าไหร่นะคะ เราค่อยมาปรับแต่งกันทีหลังเนาะ
เอออ้อมมันไม่บรรทัดไหม อ้ารั้วพี่เคนพังแล้ว
พี่เคนขอโทษเก้าขอโทษเดี๋ยวพี่เคนมาซ่อมรั้วให้หน่อยนะ
โอ้ไม่
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ
หามีบลูเบอร์รี่ด้วยเหรออืม
ต้นเล็กๆนี่ก็ปลูกได้เหมือนกันนะนี่
อุ้ยน่ากินน่ากิน
ไถไปแบบนี้เลย
เล็งดีๆอ้อมเล็งดีๆ
มันไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะ
ถ้าเบี้ยวจะซื้อแว่นให้ใหม่นะ
<laughs> เดี๋ยวจะให้พี่เคนเนี่ยมาปลูกให้ใหม่ด้วยนะสำหรับบางต้นนะที่มันยังเบี้ยวๆอยู่เนาะ
<laughs> อ้ามันเบี้ยวทั้งหมดนี่นะ
เดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมแซมกันทีหลังนะ แบบว่าเราต้องการความรวดเร็วค่ะ ก็โอเคค่ะ เราก็มาเพาะปลูกผักผลไม้ของเราเนี่ยไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ มันก็จะเติบโตเต็มที่เลยค่ะ พร้อมจะเก็บเกี่ยวกันเนาะ ก็สำหรับในครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเก็บเกี่ยวพืชผักผลผลิตของเรากันเนาะ แล้วก็เอาไปขายกันในตลาดสดกันดูนะคะ
เขาบอกว่ามีอย่างเยอะเลย
ก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินสักเท่าไหร่นะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาปลูกผักผลไม้เป็นชาวไร่ชาวสวนไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบปลูกผักผลไม้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
อันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย